วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมการก่อสร้างศูนย์เลสิคแห่งแรกของชาวนครสวรรค์กันนะคะ และผู้รับเหมาก่อสร้างก็อยู่บนนั้นนะคะ เอ๊ะน่าคุ้นๆคุณหมอภารดีนั่นเองค่ะ รับบทผู้รับเหมาเองเลย คุณหมอภารดีก็ลงมาคุมงานก่อสร้างทุกขั้นตอนด้วยตัวเองเลยนะคะ ในส่วนของชั้นหนึ่งพอเข้ามาก็จะเจอกับจุดลงทะเบียนนะคะ ถัดมาก็จะเป็นโซน living area นั่งเล่นจิบกาแฟ และโซนเครื่องมือห้องตรวจตา ซึ่งห้องตรวจแพทย์ก็จะอยู่ตรงข้ามกันค่ะ วันนี้คุณหมอก็จะมาคุยกับช่างเพื่อเริ่มดำเนินการก่อสร้างตามแปลนที่วางไว้นะคะ ซึ่งแปลนห้องต่างๆ คุณหมอก็ได้ออกแบบร่วมกับทางสถาปนิกเลยค่ะ และไฮไลท์ของชั้นหนึ่งก็คือห้องเลสิกค่ะ เครื่อง ReLEx SMILE ก็จะตั้งตรงนี้เลยค่ะ ในศูนย์ก็จะมีลิฟต์ด้วยนะคะ คุณหมอสั่งนำเข้าจากอิตาลีเลย เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของคนไข้ในการใช้ลิฟต์ค่ะ เดี๋ยวเราตามคุณหมอขึ้นมาที่ชั้น สอง นะคะ ในส่วนของชั้น สอง ก็จะเป็นห้องทรีทเมนต์ที่ใช้สำหรับทำหัตถการต่างๆนะคะ เช่น ลอกต้อเนื้อ เลเซอร์ตา และไฮไลท์ของชั้น สอง ที่ยังไม่ได้ประกาศที่ไหนเลยนะคะ ก็คือจะเป็นศูนย์ผ่าตัดต้อกระจกแบบวันเดียวกลับที่แรกในนครสวรรค์เลยค่ะ ช่างก็discuss กันหนักมากค่ะในการวางระบบห้องผ่าตัด ในส่วนของผู้รับเหมาก็กำลังประมวลผลภาษาช่างอยู่นะคะ คุณหมอก็ให้ช่างวางระบบเป็นพิเศษเลย เพื่อความปลอดภัยตามมาตรฐานของห้องผ่าตัดนะคะ คุณหมอคะ คุณหมอ มีอะไรอยากจะกล่าวไหมคะ สงสัยคุณหมอจะเขินนะคะ และภายนอกของศูนย์เมื่อสร้างเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง แอบ spoil เล็กๆ ในภาพนี้ค่ะ แล้วพบกับศูนย์เลสิคและแก้ไขสายตาภารดี ReLEx SMILE แห่งแรกและแห่งเดียวของชาวนครสวรรค์เร็วๆนี้ค่ะ